ตอนนี้เรามาติดตามนี่ฮะน้องเบล AF10 ครับ มาดูซิว่าช่วงหลังนี้เธอ busy ในเรื่องอะไรบ้างครับ มานี่เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถจากบ้าน True AF นะครับ สาวหมวยเบล True AF สิบ นะครับ หลังจากออกจากบ้าน โอ้โห คิวงานรัดตัว busy จริง ๆ นะฮะ งานละครงานเพลง ล่าสุดกระซิบกับ TrueInside นะครับ บอกตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวฟิตซ้อม เพื่อจัดมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง ครั้งแรกในชีวิตครับ
ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมมินิคอนเดี่ยวของตัวเองอยู่ค่ะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ
มีอะไรเป็นพิเศษแบบในในในมินิ
ก็ในมินิคอนเดี่ยวนะคะ เบลก็ได้กลับไปเล่นเล่นดนตรีกับวงน้องๆ ที่เบลเคยแบบว่าฝึกซ้อมกับเขามาตลอด แล้วก็เราจะได้แบบว่ากลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โชว์ให้พี่ๆแฟนคลับดูว่าก่อนที่เราจะได้มาเป็น AF เนี่ยเราเคยผ่านอะไรมาก่อน เราเคยแบบว่าฝึกซ้อมยังไงมาก่อนค่ะ แล้วก็มีโชว์ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรแน่นอนค่ะ แล้วก็ทุกอย่างขั้นตอนการโปรโมทเนี่ยเบลก็ค่อนข้างจะ ทำค่อนข้างจะลงมือไปทำด้วยตัวเองเลย แขกรับเชิญเหรอคะก็ จริงๆ ยังไม่มีแขกรับเชิญคนไหนที่วางตัวไว้เป็นพิเศษก็คงจะเป็นน้องๆที่วงแล้วก็คุณครูค่ะ หรือเพื่อนๆที่วงอาจจะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่ค่ะ ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ซึ่งมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ร้านโสดรัชดาซอย สี่ ค่ะ ใครที่รักและชื่นชอบก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวเบลกันเยอะๆนะคะ